สวัสดีชาวโลกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ย Knightship นะครับสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นรถคัส A เหมือนกัน วิธีที่ผมได้มานะก็คือผมไปสุ่มมาจากตรงนี้ นี่ เราได้มาถาวรตรงนี้ สุ่ม ผมสุ่มไปแล้วคือว่าพอมันขึ้นถึงเลข800มันจะได้อย่างนี้ แล้วมันจะรีเป็นศูนย์ใหม่ พอได้ปุ๊บผมก็ทำการแลกไป นี่มันเป็นรถคัน เนี้ยคันเนี้ย โอเคสำหรับ skill พิเศษของคันนี้เลยนั่นก็คือ Basic Power และ Mini Boost Power เพิ่มขึ้น 4% และก็เมื่อเก็บไอเทมมีโอกาส 46% ที่จะได้ Mini Boost ทันทีและความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะ โอเคสำหรับครั้งนี้เขาบอกว่าเก็บไอเทมแล้วจะมีโอกาส 46% แล้วคือว่าผมจะรีวิวในโหมด Super Team Racing นะก็โหมดเดิมแหละ แต่มันมีเกี่ยวกับการเก็บไอเทม อันนี้ก็เก็บไอเทม มันก็อาจจะช่วยในด้านการขับในโหมดนี้ได้มากขึ้นละมั้ง โอเค ให้เดี๋ยวก่อน เราต้องมาดูความเร็ววิ่งปกติของมันก่อนนะครับ นี่มากันต่อเลยนะครับ โอเคสำหรับดีไซน์รถมาก็เท่อยู่พอสมควรเลยนะครับ เท่มากเลยด้วยแหละ มีเอฟเฟกต์ด้วย โอเค ความเร็ววิ่งปกติอยู่ที่ 198 แล้ว CWW 296 ป่ะ มองไม่ทัน ไม่ CWW 298 โอเค แล้ว CW ธรรมดา 277 โอเค ต่อมา โอ้ยผมคิดว่ามันเป็นโค้งแนว แบบมุมฉากลืมไปWCW 271 โอเคสำหรับรถก็มีประมาณนี้นะ แต่ผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลย อย่างเท่ครับ โอเค เราไปดูมาในการแข่งจริงเลยละกัน โอเค มากันในแมตช์แรก Sleepy Forest ครั้งนี้อ่านชื่อได้แล้วนะ <laughs> โอเค แมตช์แรก Sleepy Forest แล้วก็ ไป โอเค เรามาดูทีมเราดีกว่าว่ารถมีอะไรบ้าง ทีมเราเหมือนจะเป็นทีมที่มีค่าแฟชั่นสูงนะ โอเค เป็นรถ X Car นะ แล้วก็รถของผม โอเค 3 2 1 ไป ขันหัวแล้วนะ ทำไมเริ่มแล้วเราไปอยู่ที่สุดท้าย งง เอ้ย โอเค เอ้ย นี่ไง เก็บจรวดก่อน ชแวบผมยังไม่ได้ใช้จรวดนะ ผมจะไปใช้ combo กับไอ้ portal จึ๊บ CW ไปก่อน นี่ไง บลจ้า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  อึ๊บ โอเค แป๊บเดียวขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งเลย เดี๋ยวก็โดนแซงตาม เชื่อผม เดี๋ยวต้องโดนแซง โอเค สำหรับสีในโตก็ดูเท่มากเลยนะ เท่เพราะว่ามันเป็นแบบอะไรอะมันไม่ได้เป็นสีสายใหญ่ๆอะสายมันเป็นสายเล็กๆอะซึ่งมันเท่สำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ เนี่ยแต่สำหรับผมเห็นสายมันเล็กๆแบบนี้มันดูเท่ นึกถึงสายก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณ เดี๋ยวไม่ใช่ละ ตอนนี้ทีมเรานำอยู่ ชแวบนี่ แล้วก็ I believe I can fly เรียบร้อย ชแวบ อ่ะ ใช้ล้อใหญ่ไปก่อน quick turn ไปทีนึง อันนี้ boost race มันเป็นเหมือนเป็น boost ใหม่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นมาจากอัปเดตใหม่นั่นแหละ โอเคสำหรับครั้งนี้เราก็ได้ที่หนึ่งเลยนะ โอเคสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย